สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Kun OIL Channel นะคะ วันนี้เราจะมาในหัวข้อน้ำใสจนเห็นพื้นบ่อ มันเกิดจากอะไร แล้วเราจะแก้ไขอย่างไร แล้วจะกระทบกับกุ้งไหม ก็ใครที่กำลังประสบปัญหานี้อยู่นะคะ ไม่ควรพลาดคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูเลยว่าน้ำใสเกิดจากอะไรได้บ้าง แล้วแก้ไขอย่างไรค่ะ เดี๋ยวเราจะแบ่งหัวข้อปัญหาที่ทำให้น้ำใสออกเป็น 3 หัวข้อก่อนนะคะ ก็คือปัญหาแรกนะคะ ก็คือปัญหาน้ำใสที่เกิดจากสนิมก้นบ่อ หรือว่าบ่อใครที่มีลักษณะน้ำเปรี้ยว มีสนิมอยู่ก้นบ่อนะคะ ก็มักจะเกิดปัญหานี้ได้ในตอนเตรียมบ่อแล้วก็ระหว่างเลี้ยงค่ะ สำหรับใครที่กำลังเจอปัญหานี้อยู่ แนะนำให้แก้ตั้งแต่ก่อนเริ่มเลี้ยงหรือว่าในขั้นตอนกระบวนการเตรียมบ่อเลยนะคะ ก็สำหรับบ่อที่มีสนิม แนะนำให้ใช้ตัวกดสนิมนะคะ หรือว่าพวกกลุ่ม EDTA หรือไม่เช่นนั้นนะคะ ก็แนะนำให้ใช้เป็นกลุ่มขี้ไก่ตากแห้งนะคะ ดั้มลงไปเลย 1 คันรถนะคะ ต่อบ่อ เพื่อที่จะสร้างแพลงก์ตอน หรือว่าสร้างสารอินทรีย์ในบ่อให้เพิ่มมากขึ้น เพื่อที่จะทำให้น้ำมีสี แล้วก็ระหว่างเลี้ยงหรือว่าก่อนเลี้ยงนะคะ ก็หว่านปูนลงไปเลยนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มปริมาณความเป็นด่าง ลดความเป็นกรดในดินลงไปได้ค่ะ อัตราการใส่ปูนก็คือ 200-300 กิโลต่อไร่ไปเลยนะคะ เพื่อที่จะลดปริมาณกรดในพื้นบ่อ แล้วก็การเตรียมบ่อไม่ต้องตากบ่อนะคะ ก็คือเมื่อเอาน้ำออกแล้วดึงน้ำเข้าเลย เพื่อลดการเกิดสนิมระหว่างตากนะคะ กลุ่มปูนที่แนะนำให้ใช้นะคะ ถ้าไม่เป็นปูนขาวก็แนะนำเป็นปูนโดโลไมต์นะคะ เพราะว่าปูนโดโลไมต์เองเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการทำสีน้ำด้วยค่ะ เมื่อเราเตรียมบ่อจนน้ำเนี่ยมีสีแล้วก็คือเป็นสีเขียวหรือว่าสีน้ำตาลแล้วตามที่ต้องการแล้ว pH เข้าสู่ปกติแล้วนะคะ สิ่งที่เราต้องทำเลยก็คือการใส่ปูนอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็การใส่จุลินทรีย์นะคะ แนะนำเป็นจุลินทรีย์ DM1 นะ เพราะว่าตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการทำสีน้ำอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะว่าบ่อที่เป็นสนิมเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดน้ำใสได้อยู่ทุกเมื่อเลย ส่วนปัจจัยที่ 2 ที่ทำให้เกิดน้ำใสนะคะ ก็คือการใส่คลอรีนนะคะ หรือว่ายาฆ่าเชื้อนั่นเองนะคะ กลุ่มคลอรีนเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ปรับทำให้น้ำเนี่ยมีลักษณะใสพร้อมกับการฆ่าเชื้อนั่นเอง การใส่ปริมาณมากเนี่ยก็จะทำให้น้ำ drop ใสได้นะคะ แล้วก็การที่จะกลับมามีสีหรือว่าแพลงก์ตอนจะกลับมามีอีกครั้งเนี่ยนะคะ ก็อาจจะใช้เวลานานสักนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งบ่อที่เป็นสนิมเนี่ยจะไม่แนะนำให้ใส่คลอรีนเด็ดขาดเลยนะคะ ก็ถ้าสมมติว่าคลอรีนเราใส่ไปมากเกินจำนวนไปแล้ว แล้วน้ำไม่กลับมามีสีสักทีนะคะ ก็แนะนำให้ใส่ตัวไทโอซัลเฟตนะคะ ซึ่งจะเป็นตัวกำจัดคลอรีน หรือว่ากำจัดฤทธิ์ของคลอรีนให้หมดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ ร่วมกับการตีน้ำในบ่อค่ะ ถ้าหากน้ำใสเกิดจากปัญหาคลอรีนไม่แนะนำให้ใส่จุลินทรีย์ตัวใดเลยนะคะ เพราะว่าคลอรีนเป็นยาฆ่าเชื้อ การใส่จุลินทรีย์จะเป็นการสิ้นเปลือง เพราะใส่ลงไปจุลินทรีย์ก็จะตายเช่นเดียวกันค่ะ หลังจากใส่ไทโอซัลเฟตไปแล้วนะคะ ก็แนะนำให้เช็คคลอรีนด้วยการใช้ตัววัดคลอรีนนะคะ ว่ายังมีหลงเหลืออยู่ไหม ถ้าหากว่าหมดลงแล้วนะคะ แต่ว่าสีน้ำยังไม่มาก็แนะนำให้ใส่จุลินทรีย์ DM1 นะคะ หรือว่าตัวทำสีน้ำตัวอื่นๆนะคะ ส่วนปัจจัยที่ 3 นะคะ ที่สีน้ำเราใสนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าแพลงก์ตอนเรา drop แล้วแพลงก์ตอนเรา drop เกิดจากอะไรได้บ้างนะคะ ก็เกิดจากการใส่ยาฆ่าเชื้อ แล้วก็การเติมสารต่างๆนะคะ ซึ่งไปลดปริมาณสาหร่ายเองก็ดี หรือว่าไปลดสีน้ำเองก็ดีนะคะ ตัวพวกนี้นะคะก็จะทำลายแพลงก์ตอนในบ่อเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นการเลือกใช้ สารเสริมต่างๆในบ่อก็ต้องคำนึงถึงเรื่องตรงนี้ด้วยนะคะ แต่ถ้าหากว่าน้ำใสนะคะ เกิดจากแพลงก์ตอน drop นะ วิธีแก้ง่ายๆก็คือเราก็สร้างแพลงก์ตอนใหม่นะคะ ด้วยการที่เราจะสร้างสารอินทรีย์ในบ่อใหม่ ก็คือการที่เราจะใส่แร่ธาตุทุกตัวนะ ก็มาใส่ในช่วงกลางวัน ทำให้เขาเนี่ยสามารถสังเคราะห์แสงได้ หรือว่าใส่กลุ่มปูนโดโลไมต์เข้าไปช่วยนะคะ ก็จะทำให้สีน้ำมาเร็วขึ้น ที่สำคัญนะคะ ก็ใส่เป็นกลุ่มจุลินทรีย์ทำสีน้ำนะ ตัวพวกนี้จะสร้างสีน้ำได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ แต่ถ้าหากว่าเรารีบนะคะ ก็สามารถใส่สีน้ำเทียมเข้าไปช่วยได้นะคะ กรณีที่แพลงก์ตอน drop นะ แต่ว่าระหว่างที่เราใส่สีน้ำเทียมไปเนี่ย สีน้ำเทียมก็จะอยู่ได้ประมาณ 1 สัปดาห์เท่านั้นนะคะ ก็ระหว่างนั้นก็ทำการปรุงแต่งเหมือนอย่างที่กล่าวมาในเบื้องต้นนะคะ ก็คือการใส่ปูนแล้วก็ใส่จุลินทรีย์อย่างสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็เน้นการใส่แร่ธาตุเนี่ยมาใส่ในช่วงกลางวันแทนนะคะ สีน้ำก็จะกลับมานะคะ โดยที่เราจะได้ไม่ต้องใช้สีน้ำเทียมอยู่ตลอดการเลี้ยงนะ เพราะว่าเป็นการเพิ่มต้นทุนค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ใครเจอน้ำใสจากปัญหาไหนก็ให้แก้ด้วยวิธีนั้นๆนะคะ ด้วยกุ้งเป็นสัตว์ล่าเนื้อนะคะ เขาจะไม่ชอบน้ำใส ยิ่งน้ำใสจนเห็นพื้นบ่อเนี่ย แน่นอนเลยสิ่งที่เราจะได้พบก็คือกุ้งเขาจะไม่กินอาหารเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้น้ำมีสีนะคะ หรือว่า pH กลับสู่ปกตินะคะ หากว่าใครมีข้อสงสัยก็สามารถแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ใครที่มองว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กัน หรือว่ากดแชร์ออกไปให้เพื่อนๆนะคะ หรือว่าใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆนะคะ ก็กดติดตามไว้นะคะ เราจะมาอัปเดตคลิปเกี่ยวกับการเลี้ยงกุ้งแบบนี้ ให้ทุกคนได้รับรู้รับชมกันอยู่อย่างต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ